สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูงานลอกหน้าดินกันหน่อยครับ ชมต่อคลิปสองครับ หมอบูนหมอบูน เมื่อวานก็เพิ่งมาจากชายแดนครับ บริจาคให้ไปบริจาคของให้แนวหน้าครับ วันนี้ก็มา วิ่งดินต่อ กับรถขุดเล็กๆครับ แมคโครจิ๋ว ต้องใจเย็นสุดๆครับ สุดบูมเลย สองเมตรกว่าๆครับ ก็มีรอย รถใหญ่ลอกไปแล้วครับทีหนึ่ง น่าจะเป็นรถ รถของ ทีมงานณรงค์ทรัพย์ครับ ลอกเมื่อปีที่แล้ว ดาดินสวยจัดเลย ฤดูกาลนี้ก็หน้าฝนครับหน้าดินนี่หายากมากเลยครับ ราคาก็จะสูงหน่อย นี่ จิ๋วแต่แจ๋วครับ ดินแบบนี้ขุดสบายเลยไม่ดินไม่ค่อยแข็งครับ แต่ดินแข็งนี่อาจจะยากอยู่ กำลังก็ดีอยู่นะ เครื่องไม่มีโหลดเลยอะ ขุดแบบสบายๆเลย ดูครับเครื่อง ไม่มีโหลดครับ อะไรเต็มแล้วอีกประมาณ สามสี่ ตักครับ ไม่ได้นับตักด้วยครับ ไม่รู้ว่ากี่ตักน่าจะสิบตักขึ้นอ่ะ เอา ลุยครับ โอ้ไม่ได้แตะคันเร่งเลยอ่ะ น่าจะปล่อยขึ้น ธรรมดาเลยนะเนี่ย ขายหมอบูนครับ เปลี่ยนคันละ รอชมคันต่อไปครับ มาชมเสียแม็ก รอบสองครับ เสียงเทอร์โบมาแต่ไกลเลยวิ่งในป่าแบบนี้เสียงดังมาแต่ไกลเลยบลึบ โอ้อากาศร้อนครับ นี่ ตรงนี้เห็นเต็มๆครับรถขุด โอ้เห็นอย่างนี้ก็ขุดได้ลึกนะเนี่ยดูครับ เกือบสามเมตรเลยนะเนี่ย โอ้ฟันอย่างแหลมเลย โอ้โห โอ้เจอดินแข็งครับ โอ้ด้านล่างก็แข็งเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้มีปลวกด้วยอ่ะ น่าจะเป็นโพรงโพรงปลวกนั่นน่ะ กำลังก็ดีเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เอา ลุยครับ โอ้โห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  โอ้โหพ่นหมึกพ่นหมึกโอ้ ชมมุมนี้ก็แล้วกันครับ โอ้ จิ๋วแต่แจ๋วนะเนี่ย พอหาไว้ลอกหน้าดินสักคันครับ โอ้โหดูครับขนาดดินแข็งนะเนี่ย กำลังดีจัดเลย เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสามครับ คูโบต้า ดีหน่อยครับฟันแหลม แหลมน่าจะได้อยู่ประมาณสามนิ้วนะ ไวจัดเลยครับดูครับ เอาเรื่องเลย นี่ นิ่มๆครับนิ่มๆ หนึ่งตักก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้า เราทำบุ้งกีให้ใหญ่กว่านี้ แรงจะรับได้หรือเปล่า ยังไม่มีใครทดลองดูครับ แต่อันนี้ก็กำลังไม่มีโหลดนะยังขุดได้สบายเนี่ยน่าจะเพิ่มได้อีก ได้อีกฟันหนึ่งครับให้เป็นห้าฟัน น่าจะได้อยู่ แต่ถ้าลอกหน้าดินดินอ่อนๆนะน่าจะขุดได้อยู่ครับ ดินแข็งก็ <laughs> ก็ตามนั่นแหละตามสภาพอ่ะ น่าจะยากอยู่ถ้าดินแข็งเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห สุดบูมพอดีครับพอดีพื้นล่างเลย เนี่ย คือเสมอเลย ดูครับสุดพอดีเลยครับ เอาลุยครับเสียนัท เสียนัทดินด่วน เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหลั่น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  เออ เอาไว้เจอคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ ชมต่อครับ เสียนัทดินด่วน เสียนัทน่าจะขับเองหรือเปล่าน่าจะขับเองนะ เดก้าครับ โอ้บางฝุ่นเขายังต่ำอ่ะ ดูครับ ได้ไม่เม็ดหนึ่งเนี่ยความสูง ต่ำมากเลยครับ เสียนัดดินด่วน